มะเร็งไขก็กลัวแต่ถ้ามีวัคซีนรักษาก็เ,าเป็นความหวังนะครับไปดูกันรัสเซียสร้างปรากฏการณ์ในวงการแพทย์โลกด้วยการพัฒนาวัคซีน mRNA รักษามะเร็งสำเร็จพร้อมประก,กาศเตรียมแจกใจ่ายให้ผู้ผู้ป่วยชาวรัสเซียโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งเป้าภายในปี2568แม้ว่าการ ผลิตวัคซีนหนึ่งโดสจะมีต้นทุนสูงถึงสามแสนรูเบิลรัสเซียหรือประมาณหนึ่งแสนบาทวัคซีนรักษามะเร็งความก้าวหน้าแห่งการแพทย์แห่งทศวรรษแอนเดียคาราปินัวนหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์ลังสีวิทยารัฐบาลรัสเซียเปิดเผยว่าวัคซีนดังกล่าวได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาไม่ใช่เพื่อป้องกันโรคตัวยังเป็นวัคซีนแบบเฉพาะบุคคลที่ออกแบบให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย วิธีการทำงานของวัคซีน mRNA รักษามะเร็งวัคซีนนี้ใช้เทคโนโลยี mRNA เพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้จดจำและโจมตีเซล,มเล์มะเร็งอย่างตรงจุดโดยผลการวิจัยนี้เป็นเป็นความก้าวหน้าสำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาโรคมะเร็งซึ่งเป็นหนึ่งในโรคร้ายแห่งที่ค่าชีวิตผู้คนทั่วโลก หลักการก็คือชะลอการเติบโตของเนื้องอกเพื่อป้องกันเกิดซ้ําของมะเร็งกําจัดเซลล์มะเร็งในระยะเริ่มตน้นแพทยแผนไทยก็มีตัวยาหลักการรักษาคล้ายๆกันก็คงเป็นความหวังของอทั่วโลกและแพทยแผนไทยเราก็ต้องพัฒนากันต่อไป after surgery or chemotherapy. Bureau Report, Business Today Television.